สวัสดีค่ะ 同学问好 สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล1ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อมีน่าอีกแล้วค่ะ มาเจอเราซื้อก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนที่ได้ทำงานของเราซื้อ ได้ส่งคลิปมาให้เราซื้อดูหรือยังคะ คนที่ยังไม่ได้ทำก็อย่าลืมทำงานมาส่งเราซื้อด้วยนะคะ ส่วนคนที่ทำงานส่งมาเป็นประจำเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ เราซื้อขอชื่นชมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เราซื้อมีคำศัพท์มาฝากนักเรียนกันด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกค่ะคำที่หนึ่งนะคะคำนี้ค่ะคำว่าหนาน หนาน หนานแปลว่าผู้ชายนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะ คำนี้เลยค่ะ คำว่าหนิว หนิว หนิว แปลว่าวัวนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งคำนะคะ คำนี้ค่ะ คำว่าหว่าง หว่าง หว่างแปลว่าตาข่ายนะคะ ตาข่าย ได้รู้ไปแล้วนะคะ3คำค่ะ มีคำว่าหนาน หนิว แล้วก็หว่าง ทีนี้มาออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ มาออกเสียงตามเหล่าซื้อเลย คำแรกค่ะ คำนี้ค่ะ อ่านว่าหนาน ออกเสียงด้วยค่ะ หนาน เก่งมากค่ะ หนาน แปลว่าผู้ชายนะคะ มีใครเป็นเด็กผู้ชายบ้างคะ มีใช่ไหมคะ หนาน แปลว่าผู้ชายนะคะ ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งคำค่ะ หนิว หนิว ออกเสียงตามเหล่าซื้อด้วยค่ะ หนิว หนิว แปลว่าวัวนะคะ มีใครเคยเห็นวัวไหมคะ เราซื้อว่าน่าจะมีแน่ๆเลยค่ะ ตามบ้านบางคนอาจจะเลี้ยงก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ คำว่าหว่าง หว่าง ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ หว่าง หว่างแปลว่าตาข่ายนะคะ บ้านใครมีตาข่ายบ้างคะ เราซื้อว่าเชื่อนะเราซื้อเชื่อว่าน่าจะมีนะคะทีนี้นะคะได้รู้คำศัพท์ไปแล้ว แล้วก็ได้ลองฝึกออกเสียงกันไปแล้วด้วย เราซื้อมีการบ้านด้วยค่ะ ให้ออกเสียงภาษาจีนนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อัดคลิปมาให้เราซื้อนะคะ เราซื้อให้คำนี้ค่ะ คำว่าหนิว หนิว แปลว่าวัวนะคะ หนิว เดี๋ยวเราซื้อจะเอาภาษาไทยให้กับผู้ปกครองนะคะ คำนี้ค่ะ หนิว นิ้ว แปลว่าวัวค่ะ เวลาอัดคลิปนะคะ ก็พูดแบบนี้เลยนะคะ นิ้ววัว นิ้ววัว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่คำเดียวเองค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปมาให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวนะคะ เราซื้อเนี่ยรอชมคลิปอยู่นะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ